ตรงนี้นะลูกนะมันจะเป็นขั้นตอนของกระตุ้นระบบการไหลเวียนของโลหิต และช่วยทำให้ฮอร์โมนภายในร่างกายทำงานอย่างสมดุล วิธีทำ มันจะทำเหมือนเตารีดไถ ลูกเอาขาลงต่ำๆเอาขาข้างเหยียดนะลงต่ำๆมันจะไม่ได้ปวดเอวแล้วก็ยืดเจ้าของเอามือประสานกันในลักษณะแบบนี้ เอาปลายมือไปวางใส่ที่นิ้ว ปลายมือวางใส่ที่นิ้ว โอเค มันก็จะเป็นเตารีดไถขึ้นไปถึงซี ไถขึ้นไปถึงซีบน ฝ่ามือแนบๆโน้มตัวเองออกทั้งขางเราจะมาถึงนม ขึ้นไปถึงซีบน ถึงซีบนลูก ถึงซีบน พอถึงซีบนข้างไว้ พอถึงซีบนข้างไว้อ้อมมือลงไปเน้นเขตสะท้อนของท้องน้อยและลำไส้ใหญ่ส่วนตรง นิ้วโป้งอยู่ทั้งเทิงกำแน่นๆแล้วก็ลูดไปถึงขอถึงหนึ่ง ลูดไปถึงหนึ่ง วางอยู่หนึ่ง วางอยู่หนึ่งไว้ จำได้ปะที่นี่ลูกเด้อด้าขาสองข้างมันจะไม่เหมือนกัน ให้เอามือด้านนิ้วโป้งไปวางใส่ฝ่าเท้า เอามือด้านนิ้วโป้งวางฝ่าเท้า ไม่กำ วางปลายนิ้วลงทางใต้ ปลายนิ้วลงทางใต้ ไม่เบี้ยวมือ ไม่เบี้ยวมือ ปลายมือให้เต็มฝ่าเท้า มือทางนี้ ลูดขึ้นไปให้ตรงกับมือ พลิกขึ้นไปมันตรงกัน ให้มันตรงกัน ให้มันตรงกันลูก พอตรงกันแล้วลูกลูดไปแล้วก็บอกว่าฝ่าเท้าหลังเท้าพิงเก้าอี้ไปหลายๆหลุดออก แล้วก็เป็นหนึ่ง คนสวยรออย่าย่ำถ้าย่ำแม่สอนต่อไปได้ลูก เป็นหนึ่ง โอเคบอ เราจะทำแบบนี้3 ครั้งไม่ต้องหลายเอาไป สิ้นคิดเตารีดไถ ถึงสี่บน มือด้านโป้งอยู่ล่าง เบ้าน้ำมือด้านโป้งอยู่ล่าง ฝ่าเท้าหลังเท้า
เท้าหลังเท้า
หนึ่ง ไป เตารีดไถ ถึงสี่บน มือด้านโป้งอยู่ล่าง ฝ่าเท้าให้บอกว่าฝ่าเท้าหลังเท้า
ฝ่าเท้าหลังเท้า
คันลุกซ่าลุกได้ซ่า
เตารีดไถถึงสี่บน
มือด้านล่างอยู่ฝ่าเท้า
ด้านล่างอยู่ฝ่าเท้า
ครั้งที่เท่าไหร่
สาม
3ครั้งที่4ไปที่เนี่ยครั้งที่4
เตารีด
เตารีดไถ
ไถ
ถึงสี่
สี่บน
ฝ่าเท้าหลังเท้ามือไม่หลุด
เท้าหลังเท้าสี่
ข้างไว้ มือจะบ่หลุดแล้ว มือจะบ่หลุดงงบ่ มือจะนบอยู่ มือจะยุงซี่มือจะอยู่แบบนี้ เอาส้นมือ เอาส้นมือทั้งสองข้าง นบมือขึ้นไปแบบนี้ นบมือขึ้นไปจังซี่ อย่าเหลียวเบิ่งแม่ไปที่เนี่ย ปลายมือจะไปทั้งพุ่น ให้ส้นมือตรงกับนิ้วโป้งนะลูกด้าให้อยู่ตรงนึง ยืดตัวเองขึ้นมันจะไม่ได้ปวดหลัง บัดนี้ถ้าลูกรูดบ่สุด ถ้าลูกรูดบ่ผ่านส้นเท้าถ้าลูกข้างมือไว้ตรงเขตสะท้อนของลำไส้เล็กตอนล่าง มูจะทายบ่ออกอย่าเพิ่งเฮ็ดลูกฟังให้เข้าใจซะก่อน ลูกจะต้องรูดมือให้สุดออกแบบนี้ โอเคโอเคเนาะ เอาให้มันตรงลงไปลูกอย่าเบี้ยว ให้มันเป็นสันของเส้นของมันเอา 4 1 ถึง 4โป้ง แล้วก็มา1 ถึง 4กลาง ยืดตัวเองขึ้นลูก1 ถึง 4ก้อย
ก้อย
พอ1 ถึง 4ก้อยเสร็จปุ๊บก็สวย อย่านอกเหนือลูกอย่าไปซ้ำอย่าซ้ำเองถ้าซ้ำเองมันจะงงเอานิ้วโป้งมาบีบเอานิ้วโป้งกับนิ้วซี่มาบีบนิ้วโป้งกับนิ้วก้อย บีบอยู่ตรงคอนิ้ว บีบอยู่ตรงคอนิ้วรีดเหมือนบีบเม็ดมะขาม แขนตึงๆพิงเก้าอี้ไปแต่ดีดโป้งก่อน ดีดโป้ง แล้วก็ดีดก้อย
ก้อย
ดีดโป้ง ดีดกลาง ดีดโป้ง จบ งงบ่ งงบ่ อ่ะอันที่หนึ่งไหมเตารีดไหมเตารีดไหม เตารีดไถ
เตารีดไถ
ครั้งที่ ฝ่าเท้าหลังเท้าหนึ่ง
เท้าหนึ่ง
เตารีดไถ
เตารีดไถ
ครั้งที่สี่นบ โป้ง ยืดตัวเองขึ้น1 ถึง 4โป้ง1 ถึง 4กลาง
กลาง
1 ถึง 4ก้อย
ก้อย
ดีด ดีดโป้งพิงเก้าอี้ไป พิงเก้าอี้ไปหลายๆดีดก้อยพิงเก้าอี้ลูกแขนต้องตึง แขนตึงลูกมันจะบ่เมื่อยเจ้าของ มันจะมาหยุดด้วยโป้ง โอบอโอบอ อ้าวโอบอ พอโอเสร็จเรียบร้อยแบบที่เนี่ย ลูกสังเกตว่ามือลูกมันจะแงะขึ้นแบบนี้ ยืดเจ้าของขึ้น เอาส้นมือลงไปใส่ตรงตะตุ่ม ใส่ตะตุ่มทั้งสองข้าง อย่ากดเด็ดขาดนะลูกนะถ้ากดจะเจ็บมาก จำไว้ลูก ถ้าลูกกดตรงนี้ระบบต่อมน้ำเหลืองบริเวณตรงนี้จะแตกได้ ถูขึ้นแค่ยังสิซื่อๆเนี่ยถูขึ้นถูลงให้บอกว่าตุ่มหนึ่งยืดเอวลูก ตุ่มสอง ไม่หมุนมือลูกบ่หมุนมือ ให้มันรู้สึกห้อนแล้วปลายเท้าจะบ่แกงนะลูกนะตรงนี้จะนิ่งๆถ้าลูกกดแห้งๆปุ๊บเนี่ยต่อมน้ำเหลืองบริเวณตรงนี้จะแตกได้ โอเคสามเทือพ่อไม่ต้องหลาย พลิกมือปั๊บให้เอานิ้วตรงนี้ซ่อนกันจังสี่ลูก ซ่อนกันแบบนี้ ให้อยู่ตรงคอหนึ่งอยู่ระหว่าง1และ4อยู่ระหว่าง1และ4 1และ4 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 1ของขาท่อนล่างอยู่ตรงไหนลูก1ของขาท่อนล่างอยู่ไส4ของขาอยู่ไสลูก4ของตีน แค่นั้นแหละลูกมีสติ ถ้าหนูมีสติหนูจะมีสตังค์ จำไว้ลูกยืดเจ้าของคืน แล้ววันนี้เวลาลูดลูกให้เอาสันมือ นิ้วจะบ่ออกจากกันนิ้วจะหนีบแน่นๆไว้ นิ้วจะหนีบแน่นๆแบบนี้ไว้ วาดไปทางด้านนิ้วโป้งลูกเห็นตุ่มแหลมๆตรงนี้บ่ มันจะเป็นเขตสะท้อนของเอว วาดลงไปให้มือเข้าไปใน วาดให้มือเข้าไปในฝ่าเท้าข้างไว้ แล้วก็บอกว่า เอวกระเพาะปัสสาวะ1
กระเพาะปัสสาวะ
แล้วก็วาดกลับขึ้นมามาถึงตุ่มทั้งนี้ เข่าและศอก2
เข่าและศอกสอง
แล้วก็วาดไปหาเทือลูก
กระเพาะปัสสาวะสอง
เสียงดังๆลูกยืดตัวเองคืน
เข่าและศอกสอง เอวกระเพาะปัสสาวะสาม
ขันอยากไปเร็วนะทำดังๆ
เข่าและศอกสาม
อย่าเล่นลูกอ้าวพอครบเสร็จเรียบร้อยไปที่นี่ลูก
เข่าและศอก
พอเสร็จเรียบร้อยลูกเลื่อนมือขึ้นมาบีบนิ้วตีนเข้าหากัน บีบหอแน่นๆเลย บอกกำ บีบหอจังสินะหอ หมุนแห้งๆ ปั่นแห้งๆปั่นปุ๊บให้บอกว่าศีรษะฝั่งตรงข้าม
ศีรษะ
ลงไป ลงไปลงไปแล้วก็ปล่อยมือขึ้นมา บอมือจะไม่หลุด มือจะไม่หลุด ปั่นแห้งๆ แล้วก็บอกว่าปั่นศีรษะฝั่งตรงข้ามถึงอัณฑะและรังไข่
ศีรษะ
ยืดเอวขึ้นลูกบ่หมุนมือลูกคนสวยตีนจะบ่แกง บีบแห้งๆอย่าลอกลูกบีบแห้งๆเลย บีบ ตรงที่สำคัญที่สุดคือนิ้วตีนลูก ตรงที่สำคัญที่สุดคือนิ้วตีนคนสวย ห่อนิ้วตีนกัดแขวใส่เลย โอบอโอบอโอบอ ถ้าโอแม่พอเสือ แม่จะแค่คนบ่ค่อยเสือคนเอาขาข้างนั้นขึ้นมา ขาข้างนั้นขึ้นมา หรือผ่าออกก็ต้องไปสนใจหรือผ่าข้างนั้นออกก็ต้องสนใจหรือออกด่วนเร็วๆด่วน คุณนี่เปิดผ่านี้อ้าวหนึ่งเตารีดไถ พร้อมกัน
เตารีดไถ
โป้งอยู่ฝ่าเท้า
ก้มฝ่าเท้าหลังเท้า
เอาไปครั้งที่ เตารีดไถ
สี่วน
ฝ่าเท้าลำเท้า
หลังเท้า
ถ้าซ่าได้ซ่าลูก
เตารีดไถ สี่วนฝ่าเท้าหันเท้าขวา
ครั้งที่สี่ ครั้งที่สี่นบโป้ง1 ถึง 4โป้งยืดเอวขึ้น
สี่โป้ง
นบกลาง
กลาง
นบก้อย
สี่ก้อย
ดีด พิงเก้าอี้ไป ดีดโป้ง
ก้อย
แขนตึงๆพิงเก้าอี้ไปได้หลายพิงเก้าอี้คนสวยพิง สั้นหัวเข่าขึ้นสูงๆเอาหัวเข่าขึ้นสูงๆแล้วมันจะบ่ปวดเอวเอาดีดโป้งไหม
ดีดโป้ง
พิงเก้าอี้ไปพนักเก้าอี้มีไว้พิงลูกมันจะไม่ได้ปวดหลัง ตุ้มมาเนี่ย คนสวย
ตุ่ม
ก็คือมีเท่าไหร่ดีดโป้งดีดหยัง
ก้อย
ดีดโป้งดีดก้อยดีดกลางดีดโป้ง แล้วก็ตุ้มยืดเอวขึ้น
ตุ่ม
ตุ้มหนึ่ง
ตุ่มหนึ่ง
ตุ้มถูจังไหน
ตุ่มสาม
ตุ้มสี่ตุ้มห้าเลื่อย
เลื่อย
เลื่อยโป้ง
เลื่อยโป้ง
โป้งหนึ่ง
เลื่อยก้อย
ยืดเอวขึ้นเลยก้อยสอง
โป้งสาม
ไม่เลื่อนออกจากข้อเท้า ปั่น
ปั่นศีรษะ
ปั่น ยืดตัวเองปั่นศีรษะถึงอัณฑะและรังไข่หนึ่ง
ไข่